ดูเรื่องของคลื่นความร้อนกันหน่อยนะคะ ตอนนี้กำลังเป็นปัญหาใหญ่ในยุโรปหลาย ๆ ประเทศเลยนะคะ เผชิญกับอุณหภูมิสูงแล้วก็คลื่นความร้อนแบบนี้ อย่างที่สเปนค่ะ ทุบสถิติอุณหภูมิสูงสุดของเดือนมิถุนายนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูบรรยากาศของสเปนกันนะคะ ทางตอนใต้คือจุดที่ได้รับผลกระทบจากคลื่นความร้อนหนักที่สุด มีการบันทึกอุณหภูมิในช่วง สี่สิบ องศาในเมืองเซบียาแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงค่ะสำนักงานอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติสเปนรายงานเสาร์ที่ผ่านมานะคะว่าเมืองเอลกรานาโดทำสถิติใหม่ด้วยอุณหภูมิสูงสุดในเดือนมิถุนายนอยู่ที่ สี่สิบหก องศา พร้อมกับเตือนว่าเดือนนี้ก็มีแนวโน้มจะกลายเป็นเดือนมิถุนายนที่ร้อนที่สุดเป็นประวัติการณ์ ส่วนประเทศอื่นๆ อย่างโปรตุเกส อิตาลี และโครเอเชียต่างก็ออกประกาศเตือนระดับสีแดงเกี่ยวกับคลื่นความร้อนในบางพื้นที่ขณะที่คำเตือนระดับสีเหลืองถูกประกาศในหลายพื้นที่ของสเปน ฝรั่งเศส ออสเตรีย เบลเยียม บอสเนีย และเฮอร์เซโกวีนา ฮังการี เซอร์เบีย สโลวีเนีย และสวิตเซอร์แลนด์ โดยที่เยอรมนีหน่วยงานอุตุนิยมวิทยาคาดว่าอุณหภูมิอาจพุ่งเกือบ สามสิบแปด องศาเซลเซียสในวันพรุ่งนี้กับวันพุธ ก็อาจจะทำลายสถิติเดิมด้วยนะคะ ส่วนที่อังกฤษค่ะสวนสาธารณะในกรุงลอนดอนหญ้าเริ่มแห้งกลายเป็นสีน้ำตาล ประชาชนก็ต้องอาศัยอยู่ท่ามกลางอากาศร้อนแบบนี้ในวันอาทิตย์นะคะ อุณหภูมิพุ่งสูงเกิน สามสิบ องศาเซลเซียส ซึ่งนี่คือตัวเลขที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยปกติประมาณ สิบ องศา นั่นทำให้สกายพูลสระว่ายน้ำที่เชื่อมระหว่างสองตึกแห่งเดียวในยุโรปเต็มไปด้วยคนค่ะ คือคนที่อาศัยอยู่ในตึกนี้ก็พากันออกมาคลายร้อนในช่วงบ่ายนะคะ ตัวเลขอุณหภูมิที่แสดงอยู่หน้าร้านขายยาแห่งหนึ่งในลอนดอนแสดง ตัวเลขว่าอุณหภูมิสูงถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนตามท้องถนน คนที่เดินไปเดินมาก็ต้องพกทั้งขวดน้ำ แล้วหลายๆคนก็ใช้พัดด้วยนะคะ เพื่อที่จะคลายความร้อนค่ะ